โอ้ ลาวาบัก ร้านขาย Robux และบริการอื่นๆอีกมากมาย มีทั้งระบบเติม ไอ ดี Pass และระบบเติม วี ไอ พี และบริการกด gift item ใน map ต่างๆ แถมยังรับฟาร์ม map อื่นๆด้วยนะ แถมยังมีบริการอื่นๆอีกเพียบ ใครสนใจใช้บริการลิงก์ใต้ล่างคลิปเลย ผมว่าเกมนี้มันน่าจะเป็นเกมที่ดีที่สุดนะ เออนั่นแหละใช่ โอ้พระเจ้า พระเจ้าเดินช้าอย่างนี้เลยเหรอ นึกว่าจะเดินได้ชิวๆโอ้มีบอกด้วยเหรอว่าใครยังอยู่รอดมั่ง ได้ยินเสียงปืนแล้วนั่น เออ โอ้ยเสียงปืนเฮ้ยโอ้ยโอ้ คนดูถ้าคนดูไม่เห็นไม่เป็นไรนะผมเห็นคนเดียวก็ได้เออโอเค ไม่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 ดูดีกว่า อุ้ย อุ้ยอู้หลบ คนนี้ยังอยู่คนนี้ยังอยู่ สู้สู้สู้ โอ้ปิดไฟด้วยนะ โอเค เอานี่ไง
Today we will be playing.
โอ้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  โอ้ยเฮ้ยพลาดได้ไงวะ
Boom.
The end within the five minute timer to win.
บาบาบาพูดมากว่ะ โอ้ย <laughs> ตบไหลตบไหล โอ้ย เฮ้ยเล่นอย่างนี้ได้ด้วยเหรอ ได้ด้วยเหรอได้ด้วยเหรอ
Bam, bop.
เดี๋ยวจะมีสองรอบที่แบบมันหันช้าใช่ไหมพอรอบที่สามปุ๊บมันจะหันเร็วใช่ไหมโอเคจะจำไว้ นานนานกว่าจะกินไรเลสไลท์อ่ะดูดิบางทีอ่ะ แม่งกูเดินกูแทบไม่เชื่อใจอีนี่ ฮะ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  อะไรเมื่อกี้ไอ้ความไม่สมเหตุสมผล พอละเอ้ยสามนาทีชิวๆ อ้าว เออมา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 แล้ว อุ้ยใครส่งข้อความ เฮ้ย นี่ไง อุ้ยอุ้ยอุ้ยไม่กลับเดินแล้วเมื่อกี้ <coughs> เอาไหมเอาไหม เอ้ยนี่เดินไปเดินได้ด้วยเหรอ โอ้ย <laughs> ไม่น่าพูดเลย อีกนิดเดียว อีกนิดเดียว โอ้ย what the fuck wow what ฮา ปัง เอาไอ้บักหำเฮ้ย
揺れた歪んだ世界にだんだん僕は。
หุยบักฮู บักฮูขี้ โอเคไปได้ ปัง เอื้อ พระเจ้าพลาดตรงไหนพระเจ้าขอร้องช่วยลูกแกะที่หลงทางตัวนี้ด้วย
ลุงพี่เจอเพชรแล้วเย่ลุงพี่เจอเพชรแล้วโยโฮลุง
ไม่กลัวเอ้ย เอาอย่า เอา อะไรวะ เฮ้ยเดี๋ยว พวกเองมาจากไหนเนี่ยเอ้าไอเบคอนสองตัวนั้นมาจากไหนวะ เฮ้ย รู้เลยมานี่ไง อ้าว <laughs> ว้ายอีกนิดเดียวแท้ๆเฮ้ย เฮ้ย มันจะจริงได้ เอ้า โอ้ดูมันเล่นดูมันเล่นบอลโอ้ยไอ้หนาปีเอ้ย มันมายังไงเดี๋ยวเดี๋ยวมันมายังไงไอ้พวกนี้มันมายังไง How
Man, shut the fuck.
เอ้ยตกตีคิววาย นี่มันโดดมาจากไหนวะเนี่ย What the fuck เชื่อครับเชื่อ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 เอ้ยประมาณนี้พอแล้วมันดูมันโดดมา What the โอ้ กินไหลเลดไหลเนี่ย What the fuck Yes yes I โอ้โห ครั้งแรก อีกเกมหนึ่งเกมฟิตเกมเออใช่แล้วเกมฟิตเกม อ่าโอเคโอเคมาแล้วเหรอ ไวจัง อ๋อแสดงว่ารอบรอบเมื่อกี้มีคนตายไวใช่ไหม เอ๊ะจะแค่ไหนกันเจียวเกมฮะ โอ้โห งาอ้าวเอาโอ้ยสไลด์ โอ้ยโอ้ย <laughs> เนี่ยแบบเนี้ยมันต้องแบบนี้ดิจับจังหวะได้ ปะโถเกม แต่เวลาให้มาน้อยหน่อยไปนะ เกือบท้ายแถวเลยผมอะ พี่ไวเกินไปปะวะ เอาจะรอดอยู่ละ เย้ครั้งแรกครั้งแรก easy โอ้ยแต่มันก็ไม่ easy นะต้องใจเย็นมากๆใครใจร้อนคือแบบแน่นอน bye bye เอาอีกดิลองอีกรอบดิจะสักแค่ไหนกันเชียว นี่เฮ้ยคนแรก let's go เออถ้ามันมีบอกเข้าคนแรกคนที่สองคนที่สามนะโคตรเจ๋งเลยเว้ย เกมนี้ผมว่าถือว่าใช้ได้เลยทีเดียวนะไม่ได้แย่เลยนะ การจับจังหวะได้แล้วเพิ่มความยากไปทีละน้อยอ่ะดีกว่าเกมเมื่อกี้ด้วยซ้ำนะครับท่านผู้ชม โอเค เดี๋ยวถ้าใครที่อยากเล่นนะครับผมจะทิ้งลิงก์เกมไว้เนาะโอเคคลิปนี้ก็น่าจะมีแค่นี้ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะครับก็บ๊ายบายครับเจอกันคลิปหน้าสำหรับ LAZLO นะครับสำหรับใครที่ชอบนะก็อย่าลืมกด sub กดไลค์ให้ผมด้วยนะครับบ๊ายบายจ้า